สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยสิพาท่านผู้ชมไปติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับน้องมดค่ะน้องมดก็เป็นผู้ที่ฝันแม่นอีกผู้หนึ่งเนาะค่ะค่ะ น้องมดนี่เพิ่นได้โชคละค่ะงวดหนึ่งค่ะงวดวังหันเนาะค่ะ เกี่ยวกับรถเพิ่นค่ะท่านผู้ชมรถให้โชคค่ะแล้วงวดนี้เพิ่นก็ฝันเกี่ยวกับรถเพิ่นอีกค่ะเพิ่นว่าทะเบียนตัวที่มันบ่ทันออกมันต้องมาแท้ 100% เนาะค่ะเพราะว่าตัวหน้ามันออกไปแล้วเพิ่นว่าย่างตัวหลังค่ะค่ะแล้วเพิ่นฝันเกี่ยวกับรถเพิ่นเนาะค่ะเพิ่นว่ารถเพิ่นนี่ตกคลองเนาะค่ะในความฝันแล้วยามมื้อเช้ามาเพิ่นก็ไปหาพระอาจารย์ค่ะ ไปทำบุญพระอาจารย์ก็ได้ทักเพิ่นเนาะค่ะว่าเพิ่นนี่สิมีโศกใหญ่ว่าซั่นโศกใหญ่ตัวไหนล่ะคะท่านผู้ชมค่ะ แล้วน้องมดเนาะค่ะเพิ่นก็มีตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านนํค่ะและตัวเลขตัวนั้นสิเป็นตัวใดสาวนิ้งก็บ่พลาดค่ะสาวนิ้งก็สิพาท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของน้องมดพร้อมๆกันกับสาวหนิงเนาะค่ะค่ะแต่ก่อนที่สิไปฟังความฝันของน้องมดสาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะค่ะเพื่อเป็นการบ่เสียเวลากับไปรับชมรับฟังความฝันของน้องมดพร้อมๆกันกับสาวหนิงเลยค่ะไปค่ะ
สวัสดีครับน้องมดสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องมดสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องมดค่ะ
น้องมดครับท่านผู้ชมเนาะเว้าสู้ฟังหนะครับน้องมดเป็นแนวไหนครับเรื่องเล่า
ก็
ฝันแนวไหนครับ
ฝันค่ะฝันเกี่ยวกับรถนี่ล่ะว่าขี่รถลงคลองไป ก็ขี่ไปตกลงคลองลงน้ำก็ไปหาหลวงปู่
ครับ
หลวงปู่ก็ว่ารถเจ้านี่สินำโชคนำชัยมาให้เด้อ
ครับ
ค่ะเพิ่นก็ว่าให้ซื้อเอาเลข ก็เลขเต็มๆนั่นก็5815
ทะเบียนรถน่ะบ่ครับ
แต่ว่า แม่นค่ะ แต่ว่าหนูก็มักอยู่
ครับ
งวดก่อนเพิ่นก็ ออกอยู่แต่ว่าหนูก็บ่ได้นำแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็สินำเอาก็มักคือกัน
585เนาะว่าหั่นเนาะครับเนาะแต่เลขทะเบียน5815
ค่ะ ค่ะ
ครับ หลวงปู่เพิ่นครับเอาเว้าต่อครับ
แต่ ว่าเที่ยนี้หนูก็ย้านมันออก15นำก้นมาอีกก็เลย้ว่าอยากได้อยากมักหั้นนะค่ะ
โอ มักครับเป็นความมัก
เพราะว่าเพิ่นก็ฝันเกี่ยวกับหลวงปู่ก็ทักท้วงมาอยู่ว่าเพิ่นสินำโชคนำหยังมาให้เรา
ครับ ฝันว่าได้ขับรถลงคลองแล้วก็ไปหาหลวงปู่บ่ตกยามเช้าลงมาหรือจั่งใดครับ
ค่ะแม่นค่ะ
อืมแนวนี้เนาะ
แม่น
ครับผม
ค่ะ
ฝันเป็นลางบ่ค่อยดีขับรถลงคลองก็เลยไปทำบุญ
ค่ะก็เลยไปทำบุญไปหาหลวงปู่เบิ่ง
อืม ครับ
เพิ่นก็ ดูไม้ลายมอให้เพิ่นก็ว่าสิได้รับโชครับลาภเพิ่นก็ว่าค่ะ
อืมครับผมอัน มีไผเป็นหยังบ่ล่ะครับน้องมดอันว่าขับรถลงคลองมีคนบาดเจ็บหรือเป็นอันตรายบ่ครับ
บ่ค่ะบ่เป็นหยังก็ แต่ว่าเราก็ตกใจย้านเกิดอุบัติเหตุคือในความฝัน
โอ้ครับแนวนี้
เราก็เลยไปเบิ่งค่ะ
อืมครับเนาะก็เลยไปเบิ่งครับ
ค่ะ
มีซ้ำนี่
แม่นค่ะ
ครับไสรถจอดคันไหนพาไปเบิ่งหน่อยครับน้องมด
ค่ะ
พานำมาเบิ่งนะครับให้ FC เบิ่งคักๆนะครับ เพราะว่าบางหันมันออก85มันก็ตรงกับทะเบียนรถครับครับครับ
ค่ะมาเบิ่งทะเบียนรถเนาะค่ะน้องมดเพิ่นพามาเบิ่งทะเบียนรถเพิ่นที่ขับลงคลอง
ขับรถ ตกคลองครับผม
นั่นๆๆๆโอ้มาเฝ้าเลยตัวนี้
งานให้โชคบ่นอนี่เน
โอ้
โอ้
าะ
ย
รถ 58เบิ่งหันนี่ออก 5885เต็มๆครับผมท่านผู้ชม
นี่ค่ะ ค่ะ ค่ะงวดนี้
งวดนี้1551ครับผมอย่าลืมตามเนาะครับเนาะเพราะว่างวดตรงหันนี่ให้โชคเต็มๆเพิ่นว่าครับ
งวดนี้อาจสิมาเลขท้ายก็ได้เนาะค่ะเลขท้าย15ก็ได้หรือว่าก็ 81 เนาะค่ะ
ครับ อันนี้ก็เป็นป้ายทะเบียนรถของมดเนาะครับเนาะที่เพิ่นฝันว่าได้ขับรถตกคลองครับผมตกคลองตกน้ำครับ
หาปลานำเนาะครับเนาะ
ค่ะ
เป็นมาตะแกเฟื่องครับผม
รถคันนี้ล่ะค่ะ
มาตะแกเฟื่อง น้องมดนี่เพิ่นก็ทำประมงครับผมประมงน้ำจืดเนาะครับเนาะเพราะว่าบ้านเพิ่นติดเขื่อนครับ อุปกรณ์
น้องมดนี่เพิ่นก็เป็นชาวประมงเนาะค่ะ เพิ่นหาปลานำค่ะท่านผู้ชม
ปลาตัวนี้ขายโลละ100จักโลเลยตัวนี้ครับ
พามาเบิ่งค่ะ
ประมาณโลหนึ่ง
เอามาสั่งสิ่งให้ผมแน่นี่
บ้าน
นี่
น้องมด
สั่งสิ่งให้ผมแน่อุดหนุนอุดหนุน
มันปลาหยังก็ครับนี่ครับ
ปลาตอง
มาเบิ่งปลาค่ะมาเบิ่งปลาตองเห็นบ่ค่ะ
ปลาตองกายคือเพิ่นว่าบ่ครับ
พี่ครับปลา
อุ
นี่ครับปลาตอง้กายครับผม
ตองกาย
ยปลาตองกาย
เอาสั่งเลยครับ
อันปลาตองกายนี่คนไทยนี่แทบสิบ่ได้กินเนาะครับเนาะบ่มีโอกาสได้กินครับเพราะว่าของหายากครับ
มาทายเลขได้หอดปลาน้อง
ครับ
นี่ค่ะ
มดครับ FC เนาะ
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตเด้อบ่าวทองพูน
ครับผมครับ
เดี๋ยวขออนุญาตมาเบิ่งทะเบียนรถก่อนให้น้องมดเพิ่น สั่งปลาให้พวกคุณ
ค่ะนี่เป็นเลขทะเบียนรถเนาะค่ะ
ครับผมท่านผู้ชมเนาะ นี่ขอพึ่งคอควาย
ที่ตกคลองค่ะทะเบียนรถค่ะ
58
ครับ
ค่ะ
นี่เป็นป้ายทะเบียนรถน้องมดครับผมที่เพิ่นฝันว่าคิด
5815
ค่ะ เพราะว่างวดรถก็เบิดพอดีก็แฮ่งมาฝันเกี่ยว
8 โอ
กำลังว่าสิไปโอนรถพอดีค่ะ
้ งวดรถกระเบิดพอดี
แม่นค่ะ
นั่นโอ้เก่งหลายครับ
โชคใหญ่เลยบัดนี้
ไปใช้มาบางวันที่14นี่ค่ะ
คำคูณคำคูณเนาะครับท่านผู้ชมเนาะงวดวันที่30ธันวาคมพศ2566ครับขอให้มีโชคใหญ่กับน้องมดครับสำหรับคลิปนี้เบาแอมมาทมกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ แต่อย่าหันเพิ่งไปใส่ครับ FC เบาแอมมาทมสิพาไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมกันครับ
ครับผมนี่ก็เป็นป้ายทะเบียนรถของน้องมดนะครับเนาะ
เท่าไหร่ล่ะ
ก็ให้ท่านผู้ชมโชคดีกับตัวเลขของน้องมดครับผม
ปล่อยนึงจับอยู่ตรงนี้
คลิปนี้เราต้องขอลาไปก่อนครับผมคลิปหน้าพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ
เอาน้ำ
ค่ะนี่ก็เป็นป้ายทะเบียนรถของน้องมดค่ะที่เพิ่นขับรถตกคลองเนาะค่ะขับรถตกคลองแล้วก็ไปหาหลวงปู่เพิ่นว่าหลวงปู่ก็บอกมาว่ารถคันนี้สิให้โชคในงวดวันที่30ธันวาคม2566นี่ค่ะก็ขอให้ได้โชคใหญ่รางวัลใหญ่กับน้องมดเบิดสุขูสุคนค่ะเพราะว่ารถคันนี้กำลังเบิดงวดค่ะ กำลังเบิดงวดเพิ่นว่าค่ะ พอดีก็สิมาให้โชคพอดีค่ะท่านผู้ชมค่ะก็ขอให้ได้โชคใหญ่รางวัลใหญ่กับน้องมด ทุกคนค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของน้องมดค่ะน้องมดเพิ่นก็ได้ฝันเกี่ยวกับรถเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นฝันว่ารถเพิ่นตกคลองค่ะ ฝันว่าขับรถไปตกคลองเนาะค่ะ แล้วก็รถคันนี้เนาะค่ะงวดกำลังสิเบิดแล้วเพิ่นว่า บ่แม่นกำลังสิเบิดค่ะท่านผู้ชมงวดเบิดแล้วเพิ่นว่าค่ะ งวดรถก็เบิดพอดีแล้วเพิ่นก็มาฝันเนาะค่ะว่าขับรถตกคลองเพิ่นว่าค่ะ ค่ะ แล้วยามมื้อเช้าเพิ่นก็ไป ทำบุญเนาะค่ะ ไปทำบุญตักบาตรเพิ่นว่า ไปหาหลวงปู่หลวงพ่อไปคุยกับหลวงปู่หลวงพ่อเบิ่งถามเบิ่งเนาะค่ะว่ามันสิเป็นหยังบ่ฝันแนวนี้แล้วหลวงปู่หลวงพ่อเพิ่นก็เลยบอกว่ารถคันนี้สิให้โชคใหญ่เพิ่นว่าค่ะ ค่ะแล้วน้องมดเพิ่นก็ได้ตัวเลขมาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ เลขตัวนั้นก็คือเลขทะเบียนรถค่ะ5815 5815ค่ะสาวนิ้งก็ได้ตัดออกมาให้เนาะค่ะ เป็น55 15 58 81ค่ะ แต่ว่าบ่ทันกลับเด้อท่านผู้ชม ถ้าสิ ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเบิ่งก็ลองกลับนำนี่เด้อค่ะ อย่าลืมกลับค่ะ เพราะว่าป้องกันไว้เนาะค่ะเทื่อมันมาออกตัวกลับค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภเฮงเฮงหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวยถูกรางวัลลอตเตอรี่เบิดสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย หาคลิปดีๆ ตัวเลขเด็ดๆ มาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ